สวัสดีค่ะ เซลเนยนะคะอีซูซุรัตนาธิเบศร์นะคะ วันนี้นะคะเตรียมส่งมอบนะคะรถสองคันนะคะ รุ่นแรกนะคะเป็นรุ่น Spec Cab นะคะ ตัว แซด พี นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ สีขาว นี่ค่ะ ดูภายในกัน เป็นกุญแจ push start นะคะ ภายในนะคะ ตัว แซด พี นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ เกียร์ออโต้เบาะหนังนะคะหรูหรานะคะ จอ เก้า นิ้วแอร์แบบเปียโนนะคะ อัตโนมัตินะคะ แคบเปิดได้นะคะ เป็นตู้กับข้าวนะคะ ตู้กับข้าว สีขาวนะคะ เรียกว่าขาวจั๊วนะคะ ขาวไซบีเรียนนะคะ ไฟท้ายนะคะรถเซลเนยนะคะ โอเค คันที่สองนะคะ ที่เซลเนยกำลังจะปล่อยนะคะ จะเป็นตัว X Series ตัว X Series นะคะ จะเจอน้องหญิงรีวิวอยู่นะคะ X Series สี่ประตู Highlander ยกสูงนะคะ อ่ะ อ่ะ เปิดเลย สีดำเกียร์ออโต้นะคะ ถ้าใครชอบแบบแต่งก็ต้องเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ X Series สวยนะคะ สี่ประตู ล้อแม็กขอบสิบแปดนะคะ สติกเกอร์ก็จะมีสติกเกอร์มาให้นะคะ ถ้าเป็น X Series จะแต่งมาแล้วค่ะ ก็คือจะหล่อมาจากโรงงานแล้วเลยนะคะ ภายในนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะเห็นบอก
เป็นดำได้ดำสลับแดงนะคะแล้วก็มีสัญลักษณ์
นี่เลยจะสีแดง พรมแดงนะคะ ดำด้ายแดงนะคะ จะเข้ากับรถมากเลยเกียร์ออโต้ อันนี้แถมให้อีกคันหนึ่งค่ะ V-Cross ค่ะ สี่คูณสี่เครื่อง สามจุดศูนย์ สีแลมโบค่ะ แถมให้อีกคันหนึ่งนะคะ อันนี้เนยไม่ได้ปล่อยนะคะ เป็นรถของเซลล์อีกท่านหนึ่ง อ่า มาดูเฉยๆ โอเค